สวัสดีครับ วันนี้เอามีดพับ เจ๋งๆอีกหนึ่งตัวมาแนะนำกันนะครับ กับ Kershaw นะครับ แบรนด์ที่เป็นที่นิยมมากสำหรับมีดใช้งานนะ นะครับเหมาะกับเป็นมีดใช้งานนะครับ Kershaw รุ่น Kershaw Link นะครับ ชื่อมันแต่ว่าชื่อรหัสมันเนี่ยจะชื่อ เดี๋ยวผมอ่านก่อน ค่อนข้างจะยาวนะครับจำยากชิบหายเลย หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ที จี ขออภัยนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ที จี อาร์ วาย บี ดับเบิลยู นะครับ นะ Made in ยู เอส เอ สุดยอดนะครับ ส่วนใหญ่ Kershaw เนี่ยจะผลิตที่จีนนะครับ จะมีส่วนน้อยที่ผลิตที่อเมริกาก็จะเป็นมีดกลุ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไร กลุ่มตัวท็อปๆของเขาทั้งนั้นนะครับ ที่จะผลิตที่อเมริกาก็จะมีพวก Kershaw Link Kershaw Blur อะไรพวกนี้นะครับ ที่ผลิตที่อเมริกานะครับ เป็นแบรนด์อเมริกาผลิตอเมริกา ครับ แต่ส่วนมากอาจจะผลิตที่จีนนะครับ เนื่องจากลดต้นทุนการผลิตนั่นเองนะครับ โอเค ตัวนี้ Kershaw Link นะครับ สุดยอดไหมล่ะ สวยงามนะครับ ระบบเปิดก็เป็น flipper เปิดเร็วนะครับ แถมมี Kershaw Speed Safe ด้วยก็คือ เป็นแหนบสปริงด้านในช่วยดันใบมีดทำให้เปิดเร็วนะครับ แบบนี้ อ่า นี่ครับ ปึกปักนะครับ ดีดโคตรแรงนะครับ ดีดโคตรแรง ท่านใดที่เล่นมีดใหม่ๆก็อาจจะตกใจนิดนึงนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ ส่วนข้อพิจารณาเดี๋ยวเราบอกข้อข้อพิจารณาก่อนเลยคือ ส่วนตัวนะถ้าเป็นมีดใช้งานนะ ผมจะไม่ค่อยชอบมีดที่มีระบบสปริง หรืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่ ถ้านะครับ ถ้าไม่มีระบบล็อกสองชั้นอย่าง ตัว Smith and Wesson ที่เป็นมีดออโต้อันนั้นนะครับอันนั้นมีระบบล็อกสองชั้นนะผมจะชอบมาก เพราะมันรู้สึกปลอดภัยนะครับ เวลาอยู่ในกระเป๋ากางเกง แล้วก็ ตัว เอส โอ จี นะครับ เอ แอล จี Flat ตัวแรก อันนั้นก็มีระบบล็อกสองชั้น แต่อันนี้ระบบล็อก ไม่มีนะครับ ไม่มีระบบล็อกสองชั้นนะครับ ก็คือมันมีโอกาสที่จะ เนี่ยจะ เปิดขึ้นเองได้นะครับ เวลามันตกหล่นอะไรก็ ต้องใช้กันระมัดระวังนิดนึงนะครับ เวลาพกก็แนะนำให้พกแบบ ใส่กระเป๋ากางเกงข้างขวาเนาะสำหรับคนถนัดขวานะครับ แล้วก็ ให้สันเนี่ยมันชิดกับกระเป๋าขอบขอบกระเป๋ากางเกงอ่ะไว้ตลอดนะครับ ไว้ตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อพิจารณา แล้วก็อันนี้เป็นส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ที่ผมไม่ค่อยชอบมีด สปริงหรือมีดออโต้ ถ้ามันไม่มีระบบล็อกสองชั้นแบบนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Kershaw Link นะครับ ก็ผลิตที่ ยู เอส เอ นะครับ ระบบเปิดเป็น flipper เปิดเร็ว มี Kershaw Speed Safe ช่วยให้เปิดใบมีดเร็วได้ ฟับเข้าให้นะครับ ปึกปักฟังจากเสียงนะครับ ทรงใบมีดเป็นทรง Tanto นะครับ อเมริกัน Tanto นะครับ เป็นผิว stonewash สีดำนะครับ สวยงาม เนี่ยมียิงเลเซอร์มาว่า Kershaw นะครับ Speed Safe เห็นไหมฮะ Speed Safe ก็คือระบบช่วยเปิดของเขานั่นเอง ยู เอส เอ ก็คือผลิตที่ ยู เอส เอ นะครับ ส่วนฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นรหัสรุ่นนะครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ที จี อาร์ วาย บี ดับเบิลยู นะครับ เค ไอ ก็เป็นบริษัทแม่ของเขานะครับ Made in ยู เอส เอ นะครับ สวยงาม ใบมีดยาวประมาณ สาม นิ้วได้นะครับ ใบมีดยาวประมาณ สามจุดสอง สามจุดสาม นิ้วนะครับ สาม นิ้วกว่าๆนะครับ สวยงามเลยนะครับ อ๋อ ลืมบอกตัวนี้ ผมได้มือสองมาจากในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวจะไปลงขายในกลุ่มนะครับ อันนี้รีวิวด้วยแล้วก็ขายด้วยนะครับ ส่วนราคาเดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ว่าจะตั้งเท่าไหร่ ยังไม่ได้ดู เอ่อ ราคาของตลาดเลยนะครับ ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะฮะ แต่ว่าไม่แพงแน่นอนนะครับ อ่า ใบมีดเป็นทรงทันโตะเนาะ บอกไปแล้ว เป็นผิว สโตนวอช นะครับ สวยงามนะครับ อืม คมกริบเลยนะครับ ใบมีดยังคมกริบอยู่นะครับ อันนี้ตอนได้มาเนี่ย คมมีดเนี่ยมันบิ่นนิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้ แต่ผมก็ไปดึงกับแท่นรับมีดตั้งคมเพิ่มมาแล้วนะครับ ทำให้คมแน่นอนนะครับ ใช้งานไว้ใจได้นะครับ ด้ามจับก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ subframe ด้านในเป็นสแตนเลสนะครับ back spacer เป็น อ่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ เป็น จี สิบ หรือ เอฟ อาร์ เอ็น วะ อ่า น่าจะเป็น เอฟ อาร์ เอ็น นะครับ เป็นพลาสติกเสริมใยแก้วไนลอนธรรมดานะครับ ไม่ได้อะไรมาก ตัวท้ายด้ามมีรูร้อยเชือกและพาราคอดนะครับ คลิปย้ายฝั่งได้ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า คลิปเนี่ยก็เป็นการพกแบบไม่ใช่ deep carry อะไรนะครับ พกแบบโชว์ด้ามเลยนะครับ นี่นะแล้วเวลาสีมันลอกเนี่ยมันสวยดีนะครับ ผมว่ามันเท่ดีนะ พวกด้ามโลหะแบบนี้ ใครที่เป็นชอบมีดสายโลหะนี้น่าจะชอบนะครับตัวนี้ ระบบเปิด flipper เปิดเร็ว ระบบล็อกเป็น liner lock นะครับ นี่เห็นไหมฮะ น้ำหนักโดยรวมก็ประมาณร้อยกว่ากรัมนะครับ น่าจะร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบกรัมได้นะครับ ก็มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้หนักมากนะครับ พกในกระเป๋ากางเกงได้สบายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยงามเลยนะ นี่ใครที่ชอบมีดแบบสไตล์อเมริกันเนี่ยครับ จัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ใบมีด ใบมีดเนี่ย น่าจะเป็นสแตนเลสเกรด สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตหาข้อมูลก่อน พอดีไม่ค่อยมีเวลาหาข้อมูลเท่าไหร่นะครับ ก็คือรีบๆรีวิวเลยนะครับ อันนี้เหมือนผมหาข้อมูลไปแล้วแหละ แต่ผมลืมว่ามันเป็นใบมีดวัสดุอะไรนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เราถ่ายกันแบบ long take เลย ไม่ต้อง cut ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็คือหาข้อมูลกันแบบเพียวๆเลย อ่า โอเค ไปหาข้อมูลมาแล้ว ก็เลยตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นอย่างที่ผมเดาจริงๆด้วยนะครับ เป็นสแตนเลส สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับ อ่า ด้ามจับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ถ้าเห็นคลิปอยู่ชะงักกึกหนึ่งแล้วมาต่อกี่คลิปหนึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ใส่สองคลิป โอเคนะครับ สเตนเลส สี่สองศูนย์ เอช ซี ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปดีนะครับ สนิมขึ้นยากนะครับ ลับคมง่ายนะครับ แต่ว่าการรักษาคมอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ ถ้าไปฟัน หรือว่าไปหั่นโดนของแข็งเนี่ยอาจจะคมบิ่นได้นะครับ ก็ ต้องหมั่นลับคมใหม่เอานะครับ แต่ก็ ไม่ได้ ไม่ได้ถึงขั้นแบบ ใช้งานตัดอะไรไม่ได้เลยอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับ ขนาดมีดบักมีดอะไรก็ เป็นสเตนเลส สี่สองศูนย์ เอช ซี เหมือนกันนะครับ ก็ใช้งานได้สบายๆนะครับสำหรับใช้งานทั่วไปกรีดกล่องพัสดุตัดซองขนม ครับ หั่นพวก เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ ได้สบายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันกับ Kershaw Link นะครับ นะชื่อเต็มยาวมาก Kershaw หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ที จี อาร์ วาย บี ดับเบิลยู นะครับ อเมริกัน Tanto แท้ๆนะครับ ผลิตที่อเมริกันครับ ราคาไม่แพงนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ลองไปติดต่อร้านตัวแทนได้อย่างร้าน ดี ดี Knife หรือว่าร้าน โอเวอร์ซีนะครับ ราคา ไม่แน่ใจว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะประมาณ สองพัน ได้แล้วมั้งครับ คิดว่านะ น่าจะ สองพัน หรือไม่ก็ สองพัน ต้นๆนะครับ เพราะว่าราคาก่อนหน้านี้ประมาณปี สอง ปีมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ไม่ได้แพงมาก แต่ตอนนี้ก็ค่าเงินบาทมันขึ้น ค่าเงินบาทมันอ่อนตัวลงนะครับ ทำให้ของอะไรก็แพงไปหมดนะครับ ของนำเข้า ส่วนตัวนี้ก็ได้มือสองมานะครับ ผมได้มือสองมา เดี๋ยวจะไปลงขายนะครับ สภาพโดยรวมก็แปดเต็มสิบนะครับ สวยๆเลยนะครับ ซึ่งราคา ไม่แพงแน่นอนนะครับ ถ้าลงขาย เดี๋ยวไปคิดราคาอีกทีนะดู ไปคิดดูราคาอีกทีนะครับ ว่าจะลงขายเท่าไหร่ดี ประมาณนี้นะครับ สวยงาม นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมี มีดสวยๆ มีอุปกรณ์ อี ดี ซี อะไรสวยๆ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ส่วนตัวไหน ที่ได้ขายก็ รอติดตามหน้า Facebook หรือว่าในกลุ่มพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ อี ดี ซี ก็ได้นะครับ เดี๋ยวหาของดีๆมาไว้ขายนะครับ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมแจกของอยู่นะครับ เป็น กระเป๋ากระเป๋าสตางค์ อี ดี ซี นะครับ เหน็บมีดเล่มเล็กๆได้นะครับ แล้วก็เป็นไฟฉายที่ผมรีวิวไว้ในช่องแล้ว ครับ ไฟฉายคล้องคอหรือว่าจะเอาไว้ติดกับรถก็ได้นะครับ แล้วก็แจกฟรีนะครับ แจกฟรีท่านใดชนะก็ เอาไปเลยไม่ต้องเสียค่าส่งนะครับ ถือเป็นของขวัญให้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับสมาชิกในกลุ่มที่ ตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันห้าร้อย ได้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ดูช่องผมนะครับ แล้วก็เข้าไปในกลุ่มด้วยนะครับ ถึงว่าจะเป็นช่องเล็กๆ มีผู้ติดตามไม่เยอะนะครับ ผู้ติดตาม หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ยอดวิวไม่เยอะนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับนะฮะเราอยู่กันแบบพันธมิตรจริงๆนะครับ ตามชื่อกลุ่มนะครับ ไม่มี ใครดีเด่นกว่าใคร ไม่มีใครสูงกว่าใครนะครับ ก็อยากลงขายอะไรอยากโพสอะไรโพสได้เลยนะครับ ในกลุ่มผม อุปกรณ์ อี ซี ต่างๆ ทุกอย่างที่ เป็นของที่เราพกใช้ในชีวิตประจำวันเป็น อี ดี ซี หมดนะครับ ไม่จำกัดว่าเป็นมีดเป็นไฟฉายเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าที่คนส่วนใหญ่ในกลุ่มเขาลงพวกอย่างเงี้ย พวกมีดพวกครีมพวกไฟฉายพวกอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเห็นภาพชัดกว่านะครับ มันเห็นภาพชัดกว่าครับ แต่ถ้าท่านใดที่พกอย่างผมพกยาดมพก ลูกอมพกยาอะไรอันนั้นก็เป็น อี ดี ซี เหมือนกันนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม สวยงามนะครับ เปิดเร็วปึกปักนะครับ เดี๋ยวไปรอซื้อกันนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยขายนะฮะโอเค ประมาณนี้ บ๊ายบายครับ